สวัสดีครับ วันนี้ เอารถไถมาพรวนไร่ในในไร่อ้อยนะครับอ้อย อันนี้เป็นไร่อ้อยนะครับ อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นข้าวโพดนะครับ เป็นไร่ข้าวโพด นี่ข้าวโพดนะครับ นี่ไร่ข้าวโพด ตรงนี้ข้าวโพดกำลังขึ้นนะครับ แต่ตรงนู้น ต่อจากไร่ข้าวโพดก็เป็นไร่มันนะครับ ตรงนู้นก็เป็นไร่อ้อยนะครับ สลับนะครับปลูกสลับปลูกสลับ แปลงที่ปลูกข้าวโพดเมื่อก่อนนี้เป็นมันนะครับ ก่อนจะเป็นมันก็เป็นไร่อ้อยมาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็หันมาปลูกข้าวโพดตอนนี้ข้าวโพดกำลังขึ้นนะครับ ใช้เครื่องปลูกนะครับ ตรงนู้นเป็นไร่อ้อยนะครับนี่ไร่อ้อย ไร่อ้อย ตรงนี้ก็เป็นไร่อ้อยนะครับ สุดๆจาก ไร่ข้าวโพดก็เป็นไร่มันนะครับ เราปลูกสลับนะครับ แปลงนี้ ทั้งหมดสามร้อย สามร้อยฝาไร่นะครับ จะปลูกอ้อยสลับมันสลับสลับข้าวโพดนะครับ จากอ้อยมาเป็นมันนะครับมันแล้วเราจะปลูกข้าวโพด ข้าวโพดแล้วเราก็ จะกลับไปปลูกอ้อยนะครับ ปลูกพืชสลับนะครับแปลงซีกทางนี้ สามร้อยฝาไร่ครับ หญ้าจะรกๆหน่อยแต่ตอนนี้รถไถ เข้าทำแล้วนะครับ หญ้าจะรกๆหน่อยหนึ่ง แปลงนี้สามร้อยฝาไร่นะครับ รวมมันรวมอ้อย ตอนนี้เราก็ทำแล้วนะครับทางนี้เราทำแล้ว นะครับ เราทำเรียบร้อย ครับ แต่อันนี้เป็นไร่ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดก็เป็นแถวแล้วนะครับ ข้าวโพดแล้วต่อจากข้าวโพดก็เป็นมันนะครับ เราปลูกสามอย่างนะครับพืช แปลงนี้ สามร้อยฝาไร่นะครับแปลงนี้สามร้อยฝาไร่ ดูบรรยากาศนะครับมีไร่อ้อยปีนี้ไร่อ้อยจะเยอะหน่อยนะครับ เป็นมันจะน้อยนะครับ ไร่อ้อยไปสุดนู้นสุดลูกหูสุดลูกตานู่นครับ นี่ข้าวโพดก็กำลังขึ้นเป็นแถวแล้วครับ ต่อจากข้าวโพดก็เป็นมันนะเป็นมันนะครับ ผมจะปลูกพืชสลับนะครับไม่ปลูก ชนิดเดียวนะครับ เพราะว่า อ้อยไฟได้กินเป็นปีนะครับ ข้าวโพดสามเดือนนะครับ มันก็เป็นปีนะครับแต่มัน เรายังไม่ขุดก็ได้นะครับ เราเอาเก็บไปขุดหน้าฝนหมดจากอ้อยได้มี ได้มีตังค์เรื่อยๆใช้เรื่อยๆนะครับ ถามว่ารวยไหมยังไม่รวยนะครับยังจนอยู่นะครับ ยังไม่รวยนะครับ ยัง จนอยู่ครับ อยากรวยก็ไม่รวยสักทีนะครับ แต่อยู่อย่างนี้ดีแล้วครับ ไม่เจ็บไม่ ไม่เจ็บอย่างเดียวนะครับ ดูอ้อยนะครับ อ้อยที่พรวนไว้แล้ว หน่ออ้อยครับ อ้อยนี่ปลูก เดือน น่าจะ เมษาปลายเดือนเมษาแล้วนะครับ ปลายเดือนเมษา นะครับ อ้อย อ้อยปลายเดือนเมษานะครับอ้อยก็สูงระดับนี้แล้ว ปีนี้อ้อยงามนะครับอ้อยงามขอราคาดีๆสักหน่อยนะครับ เผื่อปีหน้าจะได้ รวยๆมั่งครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ